โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณทางขึ้นสะพานเลี่ยงเมืองนะคะเลี้ยวขวาไปมอเจ้าพระยาค่ะตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้โมจะมาถ่ายร้านอาหารริมทางค่ะ ที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะ ร้านดูเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบบ้านๆนะคะ แล้วก็ร้านสะอาดมากเลยค่ะ นั่นก็คือร้านนายทองดีนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ตอนนี้ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ
มาตลอด อืม มาฝั่งโน้นฝั่งริมสะพานฝั่งโน้นน่ะนะ
ค่ะ
เรียกอะไรกลางแดดใช่ปะ
กลางแดด
เออ
อันนี้เปิดทุกวันนะครับเนี่ย
เปิดทุกวันนะไม่ค่อยได้หยุดอ่ะเพราะว่า คือกันก็
น่ารับทานนะคะ
ไป
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่7:30อ่ะ ถึงเริ่มเปิดร้านตั้งแต่7:30ลงกันก็ไม่มีอะไรหรอกเทคนิคก็ใส่นิดๆใส่นิดๆเองไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
ใส่น้ำมันหอยเออ ไอ้หนูตักข้าวย่างหนูเอ้ย ราดพริกอ่อนเร็ว
<laughs> ราดพริกอ่อนนะคะน่ารับทาน
อ่อน เออ ขั้นแรกไม่ต้องใส่น้ำเยอะเพราะว่าเรา จะทำให้มันเข้มข้นใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยนี่นะ
ค่ะ
ใส่ให้เขาหน่อยนิดน้ำมันหมูนะ
อ๋อ
มันจะหอม
ใส่กากหมูนิดหน่อยนะคะเพื่อความหอมนะคะ
นิดหน่อยมันจะได้หอม
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
เดี๋ยว ขอ
ก็เป็นน้ำมันหอย
ค่ะ
ขอแวะทำเส้นเล็กต้มยำชามหนึ่งได้ไหมคะ แล้วก็ ไปรอหนูก่อนได้ปะ ไก่ผัดหมูผัดพริกแกง
กะเพราหมู
สีสวยมาก คุณพ่อทำเส้นเล็กต้มยำนะคะ
จ้ะ
ผักก็จะเป็นถั่วฝักยาวกับถั่วงอกนะคะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นต้มยำอะนะ
ค่ะ ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวเลยนะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยนะจ๊ะ
ต้มยำใช่ไหมหนู
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำลูกชิ้นมา
ค่ะ
อ่ะเอาใส่ถ้วยแล้วใส่อะไรเนี่ย
ลูกชิ้นอยู่นี่มี
ต้มยำไม่ต้มยำ ชิ้นอยู่ เรียบร้อยแล้ว ต้มยำ ต้มยำก็จะมีกากหมูเนี่ยนะเราต้องผสมมะนาว
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรเขานะ
ค่ะ
ก็จะมีอันนี้แล้วก็ ปรุงไปให้เขาเรียบร้อย
อ๋อ คุณพ่อจะปรุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ถ้าเป็นต้มยำต้องปรุงให้เขาเรียบร้อยมะนาวใส่ไป
ค่ะ อ่า เป็นสูตรมะนาวนะคะ
แล้วก็จะใส่หมูสับ
ค่ะ ถั่วนะจ๊ะ ทางด้านคุณพ่อก็ปรุงน้ำนะคะ นี่คือได้กินร้อนๆเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ
ก็สดๆเลย
คุณพ่อทำแบบสดๆเลย
ใส่มะนาวยัง
น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะพริกไทย
อย่างนี้นี่คือกินร้อนๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
น่ารับทานมากค่ะ สั่งหมูตุ๋นอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
เหมือนกัน
สูตรเด็ดเลยค่ะ
ใส่พริกตามมาลูกค้าบอกว่าไม่เอาเผ็ด
ค่ะ
ถ้าไม่เอาเผ็ดเราก็เอาหมูตักข้าวให้พี่เขา
ค่ะ
หรือก็ เองก็ถ่ายทีวีไปเลย
ค่ะ
ถ่ายทีวี
นี่กระเพราหมูตุ๋นนะคะ
ข้าว อยู่บ้าน ทำรถเข้า ถึงว่าไม่ได้เจอ2 วันแล้ว
น่ากินน่ะ มีแตงกวาให้ด้วย
กะเพราหมูตุ๋น ใส่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่กะเพราหมูตุ๋นกะเพราหมูตุ๋น
อ๋อพี่ก็ทานนี่อีก
ใช่ใช่วันนี้พี่ก็กิน
โอเค
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
แล้ว มันมีอะไรอีกนะเมื่อกี้ของ
แย่งกันแล้ว ใจเย็นๆพ่อแม่ กลิ่นหอมจังเลย
นิดหน่อย
ค่ะ
พริกอันนี้นะ อันนี้เราไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราก็ไม่เอาน้ำตาลนะ
ค่ะ
เราก็จะใส่แต่ซอสนิดหน่อยปรุงรส
ค่ะ
ไม่ใส่เยอะใส่น้ำปลานิดหน่อยน้ำปลาเพื่อน้ำปลา ใช้น้ำปลาอย่างดีที่นี่นะ
ค่ะ หอมเลยพ่อเมกาเชฟเลยนะ
น้ำปลา อย่างดี
อืม
ปลามันจะ ปลาแท้เนาะ
ค่ะ
กินยังไงใช้อย่างนั้น
อ๋อ กินยังไงใช้อย่างนั้นเลยนะคะ
ใช้อย่างนั้น
ใส่กะเพราไปเลยจ้า
ข้าวหอมมะลิ
ค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ น่ากินมากค่ะ
เพราะว่าเรากินข้าวอันนี้มาตลอดเราก็ขายอันนี้เลย
ค่ะ
เรากินด้วย
ใช้ของอะไรนะ สามพี่น้องมั้งที่นครสวรรค์เรานี่แหละ
ใช้อะไรนะจ๊ะพ่อ
ใช้ของสามพี่น้องนครสวรรค์เรา
อ๋อ
เราก็ใส่ใบมะกรูดไปก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันหอมอ่ะ
ค่ะ
หอม
น่าทาน น่าทานอ่ะ
หน่อไม้นี่เราต้มเข้าไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อพอต้มเรียบร้อย
หน่อไม้ดองอะนะ เพื่
ค่ะ
อที่จะลวกน้ำเปรี้ยวออกไป
ค่ะ อืม น่ารับทานมากค่ะ
เราก็จะทำให้ลูกค้าทานสดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า คุณพ่อก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ
พริกไทยเพื่อเพิ่มความหอมนะ
ค่ะ เพิ่มความหอมนะจ๊ะ
แล้วก็ ทำน้ำให้เหมาะสมเนาะเป็นพริกแกง
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราขายจริงๆอย่าง ผัดพริกอ่อนอย่างเงี้ยเราก็จะขาย ถ้าเป็นหมูตุ๋นเนี่ยมันก็จะเราจะคิด45ลวก เราจะไม่คิดให้เขายกเว้นเขาจะซื้อแยก
อ๋อ อ้าว ทำไม40เองแม่ถูกจัง
หมูตุ๋นมันจะแพงนิดนึงเป็ดแพงนิดนึง
อ๋อ คือแม่40นี่คือไข่ดาวด้วยนะเพื่อนๆ
ไม่ค่ะอันนี้มันจะ45แต่อันนี้40ไข่ดาวด้วย
นี่เป็นบริเวณที่นั่งนะจ๊ะ อยู่ริมถนนแต่แบบมีต้นไม้มีเปลด้วยนะคะนี่ ที่นั่งมุมเลยเพื่อนๆ สะอาดมากค่ะ เขามีน้ำให้ดื่มรับประทานด้วยนะคะ ฟรีนะ ก็เป็นบรรดาเครื่องปรุงนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมชิมอย่างแรกนะ จะเป็นผัดพริกอ่อนหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวค่ะ จานนี้อยู่ที่ 45 บาทนะคะ เพราะว่าเป็นหมูตุ๋น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะหมูตุ๋นนะคะ นี่ แล้วก็มีเป็น เนี่ยค่ะ หอมหัวใหญ่เนาะ แล้วก็พริกอ่อนค่ะ ตามสไตล์เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ มี FC บอกว่าไม่ต้องกินคำใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวหก ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวโมจะปรับปรุงนะ กินเลยค่ะ หอม เมื่อกี้เคี้ยวโดนกากหมูด้วยค่ะ กากหมูอร่อยนะคะ แล้วก็หมูตุ๋นนุ่มหอมนะคะ เข้ากันมากๆเลย เมนูนี้ดี นะคะ เดี๋ยวโมจะลองกินพริกนะ กินอะไรลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผัดพริกอ่อนนะคะ มีความหอมค่ะ แล้วก็มีความนัวๆ เค็มๆ หน่อยๆนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแบบ เนี่ยค่ะ พริกใหญ่อะ มันจะมีความหอมเฉพาะนะคะ ไข่ดาวนี่ ไข่ดาวเขาก็ทำมาเป็นแบบนี่ โมชอบแบบนี้เลย กึ่งสุกกึ่งดิบ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกินไปกับผัดเลยนะ ปรุงรสมาได้พอดีเลยค่ะ ข้าวนุ่มนะคะ เหมือนเป็นข้าวหอมมะลิเลย เขาบอกว่าใช้ข้าวหอมมะลิด้วยนะคะ แบบหอมนุ่มค่ะ ถ้าใครมาร้านนี้คือกินข้าวนุ่มเลยนะ เดี๋ยวเรามากินเกาเหลากันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำมันก่อนนะคะ หอมน้ำตุ๋น อันนี้รสชาตินัวๆค่ะ หอมๆหวานๆนิดๆ หอมน้ำต้มกระดูกอะค่ะ อุ๊ย ร้านนี้อร่อยเลยนะคะ โอ้ย น้ำซุปเขาอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ใส่แค่พริกพอร้านนี้อร่อยแล้ว ป้อมเลือดไว้กินทีหลัง หมู ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาชิมไก่ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้อยู่ที่จานละ40เองนะมีไข่ดาวด้วยค่ะ นี่สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะเดี๋ยวโมชิมก่อนนะ โมชิมเลยนะ ไก่นุ่มมาพอดีเลยค่ะพริกแกงหอมแล้วก็มีความเผ็ดนะคะ หน่อไม้ไม่เปรี้ยวมาก ไข่ทำมาแบบนี้ทุกอันเลยดีมากเลยค่ะคือมีความ กึ่งสุกกึ่งดิบนะโมชอบแบบนี้นะคะโมจะไม่ชอบแบบมันไหลเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี texture ในการเคี้ยวหน่อยๆนะโมชอบมาก ผัดพริกแกงรสชาตินัวดีค่ะมีความเผ็ดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็หอมพริกแกงค่ะ ไก่สดนะส่วนตัวแล้วโมชอบเป็นผัดพริกอ่อนหมูตุ๋นนะคะอร่อยหอมพอดีเลยค่ะแล้วก็เป็น เกาเหลาหมูตุ๋นเกาเหลารวมนะอร่อยมากเลยค่ะมาต้องลองเลยนะคะ
วันนี้ผมจะมากินกะเพราเป็ด นี่ ดูเป็ดนะครับชิ้นโตมาก ได้เยอะด้วยปริมาณ มีไข่ดาว
45 บาท
สีสันแบบว่า ดูดีดูดี มีหนังด้วยนะเห็นไหม หนังเป็ด เป็ดไม่เหนียวครับ รสชาติอร่อย รสชาติเผ็ดเผ็ด กินกับข้าว น้ำผัดเด็ดมากแล้วก็ เป็ดนุ่มนะครับเนี่ยไม่เหนียวเลยเป็ดอะ เป็ดไม่เหนียว เป็ดนุ่ม เป็ดนุ่มมาก อร่อย พูดถึงร้านอาหารตามสั่งนะครับ หรือร้านแบบว่า ต่างๆไม่ค่อยมีนะครับผัดกะเพราเป็ด หากินยากนะครับผัดกะเพราเป็ด เลือด น้ำซุปโอเคนะครับนี่ยังไม่ได้ปรุงนะครับเนี่ยน้ำซุปโอเคหวาน เข้มข้นนะ นี่เป็นหมูสด หมูหมักร้านนี้ถือว่า ผ่านกะเพราเป็ดแนะนำ หากเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามกันรัวๆนะครับให้ถึง 300,000 Subscribe บ๊ายบายนะครับพูดอะไรครับเนี่ย